ถ้าเกิดคุณเป็น NPC ใน Minecraft Bedwar เอ่อจะรับอะไรดีครับ รีบสั่งเลยครับ จะรับอะไรโธ่ไอทีมเขียว การเป็น NPC ใน Minecraft Bedwar แม่งห่วยแตกจริงๆ ขยับหัวไปไหนก็ไม่ได้ ต้องยืนนิ่งๆว่าแน่ได้ทำอะไร แม่งเอ้ยเหนื่อยใจจริงๆไง มีใครจะรับซื้อของอีกไหมครับ ไม่มีโอเค นิ่งๆไป จะมีใครมาไหมเนี่ย เฮ้ย การเป็น NPC นะการเป็น NPC เนี่ยไม่ตั้งใจไงเลยนะเนี่ย ต้องมารับแหลกของให้คนอื่น แล้วก็ต้องมายืนนิ่งๆ แล้วก็โดนขังอีก เอาไว้ได้ครับ จะรับอะไรดีครับ เอาไปละ เออดี เป็น NPC แม่งก็ไม่ดีไม่ได้ง่ายเลย ยากเลยซ้ำถ้าเกิดจะพูดกันจริงๆอะ ด้วยพวกนั้นสิ ด้วยพวกนั้นสิ ขุดก็ป้องกันฐานซะเจ๋งเลยนะเมือง โดสิฉันต้องมาเป็น NPC ให้พวกแกแลกของเนี่ย ว่ามันลำบากขนาดไหน โอ้ยให้ตายเถอะนะ